ชาดารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเคลื่อนทัพพร้อมชนมาเฟียไม่หวั่นถูกตรวจสอบหลังจบอาวุธหลักสิบกระบอกค่ะ วันที่ เจ็ด ตุลาคมค่ะ นายชาดาไทยเศรษฐ์ค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงความคืบหน้าในการปราบปรามผู้มีอิทธิพล ที่มีการอัปเดตรายชื่อล่าสุด มีถึง หกร้อยถึงเจ็ดร้อย รายชื่อ โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานความมั่นคง และได้ข้อสรุปว่ามีการนำข้อมูลรายชื่อที่ได้มาทำใหม่ โดยพิจารณาทั้งตัวบุคคลและพฤติกรรม นายชาดากล่าวนะคะว่าแม้ในอดีตเนี่ยจะเคยมีการเปิดเผยรายชื่อไปแล้ว และผ่านการดำเนินการมาแล้วมากกว่า สองถึงสาม ครั้ง แต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ตนเนี่ยจึงนำข้อมูลจากการรวบรวมรายชื่อใหม่ที่ประชาชนเนี่ยได้ร้องเรียนมา จากทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ตนเนี่ยเคยได้ให้ไปก่อนหน้านี้ พร้อมกับย้ำว่าขอให้เป็นการแจ้งข้อมูลที่ชัดเจนและถูกต้อง โดยไม่มีการกลั่นแกล้งค่ะ ส่วนความร่วมมือกับหน่วยความมั่นคงนะคะ จะมีการส่งรายชื่อเช่นกัน จากนั้นเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะนำรายชื่อจากประชาชนและก็สสที่มีการส่งรายชื่อเข้ามากลั่นกรองอีกครั้งค่ะนายชาดานะคะยังอธิบายถึงการจำแนกกลุ่มผู้ที่มีอิทธิพล แบ่งเป็นสีเหลืองและสีแดง ว่าสีแดงเนี่ยคือบุคคลที่กระทำความผิดอยู่ณปัจจุบัน ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ที่มีความเกี่ยวข้องอยู่ในระหว่างดำเนินการค่ะ อาจเป็นกลุ่มที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยังจับกุมไม่ได้ หรือว่ามีหลักฐานไม่เพียงพอ แต่การดำเนินการครั้งนี้เนี่ยเราจะดำเนินการทั้งระบบ โดยมีหน่วยงานความมั่นคงเข้าไปตรวจสอบภาษี หรือกรณีที่มีการหัวประมูล จะมีการดำเนินการอย่างเต็มระบบอย่างเข้มข้นแน่นอนค่ะ เราจะเข้าไปตรวจสอบดำเนินการ หรือเรียกว่าตัดตอนถอนรากถอนโคน ย้ำว่าใครที่คิดไม่ดีไม่ถูกต้องรังแกประชาชนอยู่ ขอให้เลิกกระทำ ไม่เช่นนั้นต้องพบกับการตรวจสอบทั้งระบบอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนค่ะส่วนกรอบระยะเวลาในการดำเนินงานนะคะ นายชาดากล่าวค่ะว่าระยะเวลาในการรวบรวมข้อมูลเนี่ยใช้เวลานานพอสมควรค่ะ ขณะนี้เนี่ยรอข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆ ส่งข้อมูลเข้ามา คาดว่าใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือน และจะมีการปฏิบัติการอย่างเข้มข้นไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนกรณีที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาตินะคะ เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินส่วนตัว กรณีที่มีอาวุธปืนในครอบครอง ยี่สิบสาม กระบอก นายชาดาบอกว่าเดี๋ยวจะมีกฎหมายขององค์การปกครอง โดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยออกมาตรการ หากใครครอบครองอาวุธปืนมากอาจเสียภาษีเพิ่มมากขึ้น ส่วนคนที่ครอบครองปืนเนี่ยแต่ไม่ได้ไปใช้ทำร้ายใคร ตนก็มองว่าอาจจะเป็นการสะสม แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบทั้งหมดค่ะ ย้ำในส่วนของตนเองอีกว่าถ้าหากว่ามีการเรียกร้องให้คืน ตนก็พร้อมคืนค่ะ ซึ่งการครอบครองปืนของตนนะคะ เป็นการสะสมอาวุธปืนที่มีลวดลายสวยงาม ส่วนการครอบครองพระเครื่องเนี่ยในฐานะที่ตนเป็นอิสลามนั้นเนี่ยตนอยู่ในจังหวัดอุทัยธานีมีมุสลิมจำนวนไม่มาก ตนเลยมีความผูกพันกับทั้งวัดและก็พระรวมถึงเซียนพระในตลาด และก็บอกว่าตนเนี่ยมีความชอบในพระเครื่องมีมาตั้งแต่สมัยที่ตนยังเป็นนายกเทศมนตรี ย้ำว่าไม่ได้ครอบครองไว้เพื่อปล่อยเช่า และทางปปชเนี่ยได้มีการตรวจสอบทั้งหมดแล้ว ส่วนหลายฝ่ายที่มองว่าอาจขัดกับหลักศาสนาอิสลาม ตนเนี่ยมองว่าคนละเรื่องกันค่ะ นายชาดานะคะยังกล่าวทิ้งท้ายอีกค่ะว่าเราเนี่ยไม่ได้กราบไหว้บูชา มองว่าเป็นของมงคล การกราบไหว้ทางศาสนาเนี่ยเป็นคนละประเด็นค่ะ เพราะว่าศาสนาทุกศาสนาเนี่ยสอนให้คนเป็นคนดีค่ะ